สวัสดีครับมื้อนี้รายการเกษตรง่ายๆสไตล์บ่าวข้าวปุ้นครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องทั้งบ้านครับมาใส่ปุ๋ยในนาข้าวครับพร้อมกับตอบคำถามที่มักสิพ้อหลายที่สุดครับคือการใส่ปุ๋ยนาข้าวแบบใด ใส่แล้วประหยัดปุ๋ยมากที่สุดครับพี่น้องครับในการใส่ปุ๋ยแบบประหยัดนั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ชาวนาใส่ปุ๋ยที่มีอยู่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ ลดการสูญเสียทุกขั้นตอนให้มีปริมาณปุ๋ยเหลือใส่น้อยที่สุดและส่งผลต่อผลผลิตของข้าวให้ได้หลายที่สุดครับข้อปฏิบัติเพื่อให้การใส่ปุ๋ยเกิดประสิทธิภาพ หนึ่ง รู้ขนาดของนาเพื่อการใส่ปุ๋ยในปริมาณที่ถูกต้องบ่หลายหรือหน่อยเกินไปครับเช่นพื้นที่นาหนึ่งไร่ควรใส่ปุ๋ยห้าสิบกิโลกรัมครับแบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงแรกคือระยะแตกกอควรใส่ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ครับช่วงที่สองช่วงรับร่วงครับควรใส่ปุ๋ยยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ครับข้อที่สองครับ เลือกชนิดปุ๋ยและอัตราปุ๋ยที่ใส่ให้เหมาะกับพันธุ์ข้าวและชนิดของดิน และใส่ตรงตามระยะเวลาที่เขาต้องการนอกจากใส่ธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค แล้วควรมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมรวมทั้งเบิดให้ครบสิบหกชนิดด้วยสิ่งที่สำคัญสำหรับการเฮ็ดนานอกจากธาตุอาหารหลักแล้วครับยังมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมและอินทรีย์วัตถุต่างๆครับหากข้าวขาดธาตุอินทรีย์ต่างๆแล้วครับสิส่งผลให้ข้าวเมล็ดลีบเม็ดไล่เป็นโรคเม็ดขาวตายดอกคาได้ครับข้อที่สามครับปิดกั้นคันนาที่ล้อมรอบแปลงนาที่จะใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยครับบ่ให้มีการหัวการซึมของน้ำครับ เพื่อที่สิบ่ให้น้ำปุ๋ยไหลออกจากนาเฮาครับข้อที่สี่ครับ รักษาระดับน้ำในนาข้าวครับบ่ให้สูงเกินไปครับควรมีระดับน้ำ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรครับหรือหนึ่งฝ่ามือครับเพราะถ้าน้ำหลายเกินไปอาจสิมีการเจือจางเฮ็ดให้ปุ๋ยบ่เข้มข้นครับข้อที่ห้าครับสำรวจและกำจัดวัชพืชก่อนการใส่ปุ๋ยทุกครั้งครับเพื่อบ่ให้วัชพืชแย่งปุ๋ยจากต้นข้าวเฮาครับข้อที่หกครับ ใส่ปุ๋ยให้เพียงพอกับความต้องการของต้นข้าวให้สังเกตดูจากลักษณะของต้นข้าวครับว่าใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วมีการเจริญเติบโตหรือบ่ครับ ครับสำหรับวิธีการใส่ปุ๋ยข้าวแบบประหยัดก็มีวิธีการดังที่ผมเว้ามานะครับแต่ผมสิขออนุญาตให้ข้อคิดจักหน่อยครับหนึ่งวิธีการครับสำหรับการประหยัดปุ๋ยของพี่น้องเกษตรกรครับส่วนหลายแล้วเวลาที่สิประหยัดปุ๋ยครับเฮามักสินึกถึงการประหยัดปุ๋ยคือการลดปุ๋ยลงครับจากปกติที่เคยใส่หนึ่งไร่ห้าสิบกิโลกรัมครับเวลาที่ประหยัดปุ๋ยสิ่งแรกที่เฮาคิดพ้อคือลดจำนวนปุ๋ยลงจากเคยใส่ห้าสิบกิโลกรัมอาจสิลดลงมายี่สิบกิโลกรัมเพื่อเหลือปุ๋ยสามสิบกิโลกรัมครับแต่ช่วงระยะเวลาในการเพาะปลูกครับมีระยะเวลาซ้ำเก่าครับการประหยัดปุ๋ยลงไปยี่สิบกิโลผลผลิตเฮาอาจสิลดลงไปถึงสองร้อยกิโลกรัมก็เป็นได้ครับให้พี่น้องลองคำนวณแบบนี้ครับสมมุติว่าราคาข้าวอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทถ้าผลผลิตลดลงไปถึงสองร้อยกิโลกรัมครับเป็นจำนวนเงินทั้งเบิด สองพัน บาทครับแล้วไปเปรียบเทียบกับปุ๋ยจำนวนยี่สิบกิโลครับที่เฮาลดไปครับอาจจะประหยัดได้ สามถึงสี่ร้อย บาทครับลองเปรียบเทียบกันเบิ่งครับระหว่างเสีย สามถึงสี่ร้อย กับรายได้ที่หายไปจำนวน สองพัน บาทอันใดคุ้มค่ากว่ากันครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการประหยัดปุ๋ยพร้อมกับแนวคิดในการใส่ปุ๋ยดีๆนะครับพี่น้องสำหรับการใส่ปุ๋ยข้าวแล้วครับพืชนะครับต้องการธาตุอาหารอยู่ทุกช่วงทุกเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องเลือกใส่ตามความเหมาะสมจึงสิได้ผลผลิตที่สูงและก็หลายครับพี่น้องครับพี่น้องครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีครับมีประโยชน์ครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบ่าวข้าวปุ้นขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ